ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้พี่หน่อยก็เหมือนเดิมค่ะ ยืนอยู่กับลูกค้าอีกแล้ว เคสนี้เนี่ยลูกค้าเคยมีประวัติเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าเคสเนี้ยตัวลูกค้าเคยติดอะไรมา พี่รานติดอะไรมาคะ
ติดบัตรเครดิต
ติดมากี่ปีพี่
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเคสเนี้ยลูกค้ามีประวัติติดแบล็คลิสต์มา10 กว่าปี ซึ่งไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว ไม่ผ่าน ถูกไหมพี่เคยมีไปจัดไฟแนนซ์มา
ใช่ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ผ่าน ถูกไหมคะ
ใช่
สาเหตุที่จัดไม่ผ่านเพราะอะไรพี่
เพราะว่าติดแบล็คลิสต์
ติดแบล็คลิสต์นี่แหละใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคุณฟังคลิปนี้คุณดูก่อนนะ
ใช่
ติดแบล็คลิสต์ไม่ใช่ว่าจะออกได้ ขนาดเคสนี้ติดมาไปออกก็ยังไม่ผ่านเลย แล้วก็เลยไม่มีรถใช้มาตลอด ถูกไหมพี่
ถูก
แล้วตัวพี่รันเองเนี่ยเจอพี่หน่อยจากที่ไหนคะ
ยูทูบ
YouTube
ค่ะ
แล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยมาซื้อที่พี่หน่อยดีกว่า
โหเห็นว่าออกได้
เห็นออกได้ใช่ไหมคะอันนี้ต้องบอกว่าเขินจริง
ค่ะ
<laughs> ตัวพี่รันวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะพี่
ที่ ประจวบ
มาจากประจวบปราณบุรีนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เคสนี้ลูกค้าเดินทางมาจากประจวบปราณบุรีเลย ต้องบอกว่าถามว่าไกลไหมไกล แต่ก็เทใจว่ามาซื้อที่นี่ เพราะเคยไปซื้อที่อื่นแล้วมันไม่ผ่าน ถูกไหมคะ
ใช่
เคสนี้ลูกค้าเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท รับเงินสด มีประกันสังคม ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เงินเดือนอยู่แค่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญลูกค้ามาเคสนี้เนี่ยไม่มีคนค้ำด้วย มาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ เคยมีประวัติ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณดูคลิปแบบนี้นะคะ แล้วคุณมีประวัติ คุณคิดว่าเฮ้ยติดขนาดนี้น่าจะซื้อที่อื่นได้ เคสนี้ก็ยืนยันแล้วว่าไปที่อื่นมาแล้วไม่ผ่าน แต่มาหาเราคือเราดันให้เต็มที่ช่วยเหลือกันเต็มที่ ใช้เวลาต้องบอกเลยว่านานพอสมควรนานไหมพี่กว่าจะผ่าน
นานค่ะ
มาตั้งแต่ต้นเดือนถูกไหมเพราะว่าเราต้อง
ใช่
fighting กันอยู่ กว่าจะผ่านได้สุดยอดมากๆค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนลดราคาเราก็ดูแลให้ใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนิดเดียวให้พี่รันฝากหน่อย
ใช่
ตอนนี้ต้องพูดแล้ว ฝากนิดนึงว่ามาซื้อรถที่พรทิพย์ออโต้คาร์ดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ ดีใครอยากมาซื้อรถมาซื้อที่พรทิพย์ออโต้คาร์
แนะนำเลยไหมคะ
ค่ะ
แนะนำเลยใช่ไหม ต้องบอกว่าพูดไม่เก่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่เป็นไรเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ไม่ว่าคุณจะต้องการแบบไหน คุณโทรปรึกษาพี่หน่อยก่อน ถ้าทำได้เราก็บอกเลยว่าได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆ ไม่มีการให้ลูกค้ามาเพื่อเสียเวลาอยู่แล้วค่ะ และใครที่ต้องการมาหาพี่หน่อยเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต ถ้าคุณมาไม่ถูกยังไงคุณโทรหาพี่หน่อยได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวพี่รันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ